ครับท่านผู้ชมขอมาจัดให้นะครับ
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
ใครลืมใครแน่ ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำ ใจดำเหมือนดินยุพินมันยีมายำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวย ลืมคำ
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
ใครกันลืมง่ายโชคร้ายเสียอายความซื่อเสียงคนเขารือลือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันจนดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวย ลืมคำ
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เจอคนใจต่ำชอบช้ำพี่จึงกินเหล้า ถึงจะเมาแสนเมาใจแล้วก็ยังละกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมากระชุ่มกระชำเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตามตาม
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เจอคนใจต่ำชอบช้ำพี่จึงกินเหล้า ถึงจะเมาแสนเมาใจแล้วก็ยังละกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมากระชุ่มกระชำเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตามตาม
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวย
ช้ำใจ สำรวย ลืมคำ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เบิร์ดขอบคุณครับ
โอ้ สวิงกิ้งแซนด์วิช
เป็นไง เสร็จไหม
เสร็จ
ที่กูให้ไปทำน่ะเสร็จไหม
จะไปเสร็จยังไงล่ะกำลังจะลงดาบเลยพระองค์เรียกก็รีบวิ่งมาเนี่ย
ใครเรียกมึง
ก็องค์ไง
กูให้มึงตัดหัวเรวดีมึงตัดได้ไหม
ก็กำลังจะตัดจูก็พระองค์เรียกไอ้ยาวก็วิ่งมาเนี่ย
กูไม่ได้เรียกมึง
เอ้าเอ้าก็เรียกเมื่อกี้นะเอ้าเอ้าก็
ไอ้บ้า เรียกยังไงเรียกยังไง
เรียกไอ้ยะลองเรียกไอ้ยะลองเรียกไอ้
ไอ้ยาว
เนี่ยเนี่ยอันนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มึงฟังกูให้ดีตำหนักกูอยู่นี่ที่ประหารอยู่ต้องไกลเสียงไปไม่ถึงหรอกมึงมั่วแล้ว
อ่ะ อ่ะแล้วใครเรียกอ่ะ
ตอนนี้ไปไหนแล้วนาง
หนีไปแล้ว
หนีไปแล้วเหรอ อ่ะแล้วมึงรอหาพ่อมึงเหรอไปจับมันกลับมา
ยืนหาแม่เหรอไปที่ ลิเกโอลิมปิกเนี่ย
หนานเดี๋ยว
เอาเฮ้
โอ๊ย หนานอินตา
เป็นยังไงเป็นไง
ไม่ไหวแล้วโอ๊ยปวด
บ่ไหว
ปวดขา
บ่ไหวแล้ว
เหนื่อยด้วย
เหนื่อยด้วยหิวน้ำบ่
จ้า
ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวข้าเจ้าไปหาน้ำมาให้เด้อ
เร็วๆนะ โอ๊ย
ทางด้านสายพี่ดุล เดินทางตามหา เรวดีอยู่นะครับ
อย่าให้เจอตัวเชียวนะ
ไม่รู้ว่าหน้าตาเรวดีเนี่ยเป็นอย่างไรสะสวยงดงามดังที่สนธยาได้บอกไว้หรือเปล่า และแล้วเขาก็ได้มาเจอกันระหว่างทาง
คุณ คุณคะเออคือ ช่วยฉันด้วยนะ ฉันหนีคนมาเนี่ยช่วยฉันด้วยนะพาไปส่งในเมืองทีนะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันก่อนเธอหนีใครมาแล้วเธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ยฮะ
นะ ฉันชื่อว่าเรวดีเป็นพระคู่มั่นของเจ้าพี่สนธยา พาฉันไปส่งในเมืองหน่อยนะ
ชื่อเรวดี
ใช่
สวย
รู้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อเรวดี
หนานอยู่ไหนเนี่ย
บังเอิญบรรจบพบจู่ๆเธอคือ ศัตรู หัวใจ
เราไม่เคยแข่งคิดแย่งใคร
สนธยานั่นไง
ฮะ
อย่างโง่
หรือเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้ คู่มันเรา เธอจึงได้ กล่าวเมื่อกี้
เขาคงเลิกเพ้อ หากเธอหน้าผี
ฮะ
คงเกลียดนารีวิ่งรอ เดี๋ยวควักก่อน
ทำอะไรของเธอเนี่ย
สวยใช่ไหม
หนานอินทาอยู่ไหนเนี่ย
แสบแสบคันคันเดี๋ยวมันจะคลายนี่คือพืชภัยมีพิษ
เธอจะทำอะไรฉันนี่ปล่อยนะ
มานี่ สายพิรุณจับล็อก
หนาน
อย่าออกฤทธิ์
ความชั่ว อย่าคิดออกของ
ทำลายหน้านาง พลางเหนียวดาม
ปล่อยฉันนะ
เอาความช่วงเสียโฉมไปชม
นี่ปล่อยฉันนะนี่โอ๊ยโอ๊ย
สะใจซะยิ่งนะ ตอนนี้กำจัดศัตรูไปได้แล้ว สนธยาจะรักใคร ก็นอกจากเราสายพิรุณเพียงคนเดียว